ผ่านวันเวลาหมื่นร้อยพัน อดีตรวมเป็นเรื่องราว ผ่านการเดินทางชีวิตคนกว่าจะวันนี้ ผ่านเวลา เป็นของเรา เก็บเรื่องราว และผู้คน เพราะมีเรา จึงมีเรา วันนี้ จากเรา สู่เรา
สวัสดีครับพบกับรายการจากรากสู่เราและผมนะครับสิทธานฉลองธรรมคุณผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับหากสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราล้วนมีรากมีความเป็นมาด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ อย่างเราเปิดก๊อกน้ำนะครับก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องราวต่างๆซ่อนอยู่ในหยดน้ำทุกหยดนะฮะโดยเฉพาะเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครที่ต้องมีการผลิตน้ำสะอาดเพื่อเลี้ยงคนทุกคนในเมืองนะครับยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นนะครับวันนี้รายการจากรากสู่เราจึงอยากจะพาทุกคนนะฮะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์สังคมอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพนะครับผ่านเส้นทางการเติบโตของการประปาไทยไปด้วยกันครับ ทุกวันนี้นะครับคนกรุงเทพมีน้ำประปาใช้ไม่เคยขาด เคยสงสัยไหมครับว่าคลองประปาที่ส่งน้ำมาให้เราใช้กันมีต้นทางมาจากที่ไหน และที่นี่นะครับก็คือสถานีสูบน้ำสำแลบริเวณคลองเชียงรากจังหวัดปทุมธานีซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในการนำน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาส่งต่อไปตามคลองประปาเข้าไปในกรุงเทพครับ
เขาจะมีความรู้กันนะคนโบราณเนี่ยเขาก็จะมีความรู้กันว่าน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มมันดันไม่ถึงสามโคก แต่ทีนี้เนี่ยเขาเลือกในบริเวณสำแลนะคะสำแลเนี่ยก็อยู่ต่ำกว่าสามโคกลงมานิดนึงแล้วจากจุดตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลองเชียงราก ก็คือว่าเขามั่นใจว่าน้ำเค็มมันไม่ขึ้นถึง
คลองประปาที่ขุดขึ้นใหม่จะได้รับการดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดี โดยในสมัยก่อนมีการสร้างอาคารทรงตะวันตกแบบที่เห็นในภาพไว้ถึง 7 แห่ง เพื่อเป็นที่ทำการรักษาคลอง ซึ่งจะมีนายตรวจคอยเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว ถ้าเราพยายามไล่ตามเส้นทางของคลองประปาจากสถานีสูบน้ำสำแลมาเรื่อยๆนะครับจะพบว่าจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าคลองประปาเมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะมีทางให้น้ำลอดใต้ผ่านคลองเดิมก็คือคลองเชียงราก จากนี้นะครับเส้นทางคลองประปาจะไปลอดผ่านคลองรังสิตก่อนจะวิ่งเป็นเส้นตรงยาวเข้าสู่กรุงเทพเลยครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คลองประปาตัดกับคลองเปรมประชากรโดยเทคโนโลยีคลองลอดเช่นกันนะครับถือเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่คลองประปาจะพาน้ำสู่ปลายทางกระบวนการผลิตน้ำสะอาดต่อไปครับ คลองประปาที่เห็นอยู่นี้นะครับก็มีอายุเท่าๆกับกิจการประปาของไทยก็คือประมาณ100 กว่าปีนะครับถ้าอย่างนั้นก่อนหน้าที่เราจะมีน้ำประปาใช้คนกรุงเทพดื่มน้ำหรือว่าใช้น้ำจากที่ไหนกัน
ที่มีการบันทึกไว้เนี่ยบอกว่าอย่างรัชกาลที่5เนี่ยท่านยังเสวยน้ำจากต้นน้ำเพชร นะคะต้นน้ำเพชรนี่ก็คือแบบ มันก็บริสุทธิ์ที่สุดแล้วในความคิดของคนทั่วไป แล้วก็เป็นน้ำซึ่งมาจากที่สูงนะไม่ได้ผ่านจากตรงไหนแล้วที่สำคัญก็คือว่าเชื่อว่ามีรสอร่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรองน้ำฝนเก็บไว้ดื่มนะคะ ซึ่งก็แต่ละบ้านก็จะมี ภาชนะกับพวกโอ่งพวกนี้แหละนะในการเก็บน้ำดื่มก็จะคำนวณกันว่า บ้านแต่ละบ้านเนี่ยใช้น้ำดื่มประมาณเท่าไหร่
ก็น้ำฝนไงฮะ น้ำฝนเขารองไว้คนโบราณก็ต้องรองน้ำฝนไว้กิน มันก็หวานนะ
น้ำกินก็จะเป็นน้ำฝนนะ เขาจะใช้สังกะสีรอง เป็นแผ่นยาวเลยแล้วรอง จากหลังคาข้างล่างอ่ะ ไปตามโอ่งตามโอ่งอะไรเนี่ย สมัยนั้นนะกินหวานเย็นๆก็ยังทานได้ตอนนั้นตอนผมอยู่แล้วก็ยังทานกันอยู่ แล้วก็ใช้อาบด้วยบางครั้งก็ใช้อาบด้วย คือมันเย็นนะเด็กๆก็ซนนะอาบด้วย <laughs> โดนผู้ใหญ่ตีประจำ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราขุดเจาะบ่อนะเป็นบ่อน้ำตื้นเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ร่วมกันอาจจะขุดเจาะที่วัดก็ได้นะคะหรือว่าเป็นส่วนกลางของชุมชนก็ได้เพราะว่ามันมีโครงกลอนนะอยู่ใน ที่เด็กๆเล่นกันที่เขาเรียกว่าแม่งูเอ๋ยอ่ะ แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมากินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมามันแสดงให้เห็นว่า คนเราเนี่ยเลือกรับประทานน้ำนะ ซึ่งในกรุงเทพเราก็พบหลายแห่งนะตามวัดเราก็พบนะเช่นแถว วัดชนะสงครามในบ่อเริ่มเลยนะบ่อใหญ่มาก
และบ้านที่มีบ่อนี่หมายความว่า มันเหมือนเป็นบริษัทคือคนอยู่เยอะคือรับจ้าง ทำทอง คำเปลวอะ บ่อแรกคือบ้านตระกูลหมัดมอนน่ะเขาจะเป็นบ่อน้ำแรกของที่นี่ แล้วคนในชุมชนเนี่ยมันเหมือนเครือญาตินะก็จะไปใช้กัน รวมทั้งผมด้วย
สมัยพี่เด็กๆเองก็คือใช้น้ำบาดาลด้วยไหมฮะ
ครับผมใช่ครับครับกระป๋องผูกเชือกแล้วโยนลงไปตักน้ำขึ้นมา
โอ้โหนี่บ่อน้ำนี่อยู่หน้าบ้านหลังนี้เลย แล้วก็โบกปูนปิดไปใช่ไหมฮะ
โบกปูนปิดไฟฮะโบกปูนปิดไฟ แล้วอยู่บริเวณนี้
โอ้เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือที่อาบน้ำของเรียกว่าของหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็ไว้อาบไว้ทำอะไรได้ทุกอย่างซักผงซักผ้าแต่กินไม่ได้เท่านั้นแหละ เวลาจะทำกับข้าวทำอะไร ก็แกงผลส้ม
ส่วนน้ำใช้เนี่ย เราก็จะไปเอาตามคูคลองแล้วก็แม่น้ำริมน้ำต่างๆซึ่งเมื่อก่อนนะมีเยอะนะคะมันก็ไม่ได้เดือดร้อน
ตอนเด็กๆคือคุณพ่อ มีหาบน้ำมาจากเจ้าพระยาเพราะเมื่อก่อนนี้ ที่บ้านยากจน ครับก็รับจ้าง บ้านคนที่เขามีเงินเขาจ้างไปตักน้ำครับผมใส่โอ่ง แล้วก็เราก็มีส่วนหนึ่งใช้น้ำจากคลองหน้าบ้านอันนั้นก็คือว่าอาบน้ำ ก็ยังมีเห็นตอนเด็กๆก็ยังมีอาบกันอยู่ในบริเวณนี้หน้าบ้าน
คนกรุงเทพในสมัยก่อนนะครับมีตัวเลือกแหล่งน้ำที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำในแม่น้ำลำคลองน้ำในบ่อน้ำบาดาลหรือว่าน้ำจากน้ำฝนนะครับ แต่อย่าลืมว่ามีสิ่งหนึ่งที่มากับน้ำแล้วก็เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนั่นก็คือโรคระบาดโดยเฉพาะโรคห่าที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ และนี่คือภาพพระราชพิธีอาพาธพินาศในสมัยรัชกาลที่ 2 มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนคร รวมทั้งสวดมนต์ทำบุญตักบาตรเพื่อปัดเป่าโรคภัยและสร้างขวัญกำลังใจ ในช่วงที่โรคระบาดฆ่าชีวิตผู้คนไปนับหมื่น
เรื่องของการหนีหาใช้คำว่าหาลงเนี่ยนะ บ่อยมากหนีก็คือเผาเลย เผาทั้งชุมชนน่ะ แล้วโรคอหิวาแล้วก็โรคหรือว่าโรคหามันมักจะลงอยู่ตรงประมาณปากน้ำซึ่งมีชุมชนใหญ่อาศัยอยู่ ในกรุงเทพเองเนี่ยก็โรคระบาดหลายครั้งที่มีการบันทึกเอาไว้นะคะ ทุกรัชกาลอะจนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 5ทำให้เกิดได้ว่าแรงว่าสะเก็ด เพราะว่าไม่สามารถจะเผาศพได้ทันศพค้างวันหนึ่งเป็นร้อยศพ100 ถึง 120 ศพอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้แบบเขาบอกว่า บรรยากาศในกรุงเทพก็คือเหม็นไปหมด และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าโรคระบาดมาพร้อมกับผู้คน การอพยพเข้ามาของแรงงานชาวจีนในช่วงยุค ตั้งแต่รัชกาลที่ 3 4 5 6 เนี่ยก็มีจำนวนมากเลย โดยเฉพาะเรื่องของคนจีนที่สำเพ็งด้วยแล้วก็แถวเยาวราชต่างๆเนี่ยนะคะก็เข้ามาแออัดมากเลยแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยใกล้ที่สุดเลยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ในปี 2442 ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ดร.ฮิวจ์ แคมเบล ไฮเอต นายแพทย์สุขาภิบาลเริ่มเสนอให้มีการผลิตน้ำสะอาดเพื่อป้องกันโรคก่อนที่กรมสุขาภิบาลจะเริ่มดำเนินการในปี 2449
ในยุคของท่านเนี่ยอาจจะเกิดใหญ่ๆสัก2รอบนะแต่ท่านก็เห็นแล้วล่ะว่ามันวิกฤต ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยมันจะเดือดร้อน นะฮะสิ่งเหล่านี้ก็คือทำให้ เกิด พระราชโองการต้องทำน้ำประปา
โดยท่านมอบหมายให้กับกรมสุขาภิบาลนะครับ โดย เมอร์เซอร์เดลามาโฮเตียนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชำนาญจากต่างประเทศเข้ามาหาแหล่งน้ำและตั้งโรงผลิตน้ำในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง มีปัญหา ทำให้ล่าช้านะครับกว่ากำหนด เนื่องจากว่ามีความขัดแย้งเรื่องของ การกำหนดแหล่งน้ำดิบนะครับ กับนายช่างฝรั่งของทางกรมชลประทานนะครับ เนื่องจากว่าเกรงว่าจะเป็นการไปแย่งแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ หลังจากไกล่เกลี่ยกันอยู่นานถึง2 ปีนะครับ ก็ได้เหตุว่าจะต้องสร้างเสียทีนะครับ
และในปี 2452 กรมสุขาภิบาลภายใต้การดูแลของเจ้าพระยายมราชเสนาบดีกระทรวงนครบาลจึงเริ่มดำเนินการขังน้ำที่คลองเชียงรากแล้วขุดคลองประปาลงมาถึงคลองสามเสนพร้อมตั้งโรงกรองน้ำขึ้นโดยในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงเห็นชอบให้ใช้ศัพท์ใหม่ในการเรียกชื่อกิจการนี้ว่าการประปาครับ และที่นี่นะครับก็คือโรงกรองน้ำแห่งแรกในสยามที่สามเสนซึ่งทุกวันนี้นะครับตัวตึกตัวอาคารในยุคแรกๆส่วนหนึ่งก็ได้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มองเห็นเทคโนโลยีการผลิตน้ำสะอาดในอดีตเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงกรองแรกเมื่อปี 2457 เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นโรงกรองแรกครับ โรงสูบน้ำเนี่ยจะประกอบไปด้วยเครื่องสูบน้ำดิบแล้วก็เครื่องสูบน้ำจ่ายในโรงเดียวกันนะครับ
ครับ
ซึ่งเครื่องสูบน้ำดิบเนี่ยจะสูบน้ำจากคลองประปาที่อยู่ตรงข้ามกับโรงงานของเราเข้ามาผ่านท่อลอดใต้ถนนนะครับ
โอ้ แต่นี่ก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วครับผมเป็นพิพิธภัณฑ์เต็มรูปแบบครับ
จะเห็นว่าโรงกรองน้ำแห่งนี้นำวิทยาการจากต่างประเทศเข้ามาประยุกต์ใช้มากมาย ไม่เว้นแม้แต่สารส้มและถังไม้สำหรับกระบวนการตกตะกอนครับ
เมื่อก่อนนะครับเราจะใช้สารส้มก้อนซึ่งมันเป็นกระสอบกระสอบนะครับ
มาจากไหนอะครับ
เราจะต้องนำเข้ามาจากประเทศเบลเยียม
โอ้
ครับผม ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ถังที่เอาไว้สำหรับกวนละลายสารส้มก้อนนะครับเนื่องจากว่าถังไม้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการทนการกัดกร่อนของสารส้มได้นะครับตัวถังนี้เป็นถังที่ดัดแปลงมาจากตัวถังหมักเหล้าองุ่นต่างชาตินะครับ
ฝรั่งเศสแน่เลย
ของฝรั่งเศสน่าจะฝรั่งเศสขึ้นชื่อนะครับเรื่องการทำ
ครับวาย
ไวน์ครับใช่ เมื่อ สารส้มเนี่ย ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเราจึงจะจ่ายตัวสารส้มเนี่ยออกไปที่ถังตกตะกอนอีกทีหนึ่ง
และนี่ก็คือหน้าตาของโรงกรองน้ำสามเสนในช่วงแรกสร้างเมื่อประมาณ 100 ปีที่แล้ว เห็นอาคารสี่เหลี่ยมในภาพไหมครับ นั่นคือถังตกตะกอนถังแรกของสยาม
ตัวนี้เป็นถังตะกอนที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับทั้งโรงสูบโรงกรองแล้วก็ที่นี่เลยครับผมเนื่องจาก
คือในยุคก่อตั้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นยุคก่อตั้งเลยครับผมจากนั้นเนี่ยหลังจากที่น้ำที่ผ่านการตกตะกอนแล้วเนี่ยก็จึงจะไหลเข้าไปสู่ที่ในโรงกรองถังข้างอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าตัวถังกรองเนี่ยจะเป็นถังเหล็กกลมนะครับผมจะใช้ทรายเนี่ยเป็นสารกรองนะครับผมทรายตัวนี้เนี่ยเป็นทรายที่จะมีความหยาบกว่าเทคโนโลยีต่างประเทศนิดหนึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่
พี่โต้ทำไมบ่อหนึ่งนะมันมีหลายวาล์วจังเลยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราว่าจ้าง นายช่างผู้ชำนาญการจากต่างประเทศนะครับการที่เขาจะมาสั่งการกับทางผู้ปฏิบัติงานที่เป็นคนไทยนะครับอาจจะมีความลำบาก นะครับผมป้ายเบอร์ก็เป็นภาษาอังกฤษเลยมีการใช้โค้ดสีเข้ามาช่วย นะครับในการสั่งการเพื่อให้การดำเนินการเนี่ย มีความราบรื่นและถูกต้องนะครับผม น้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วนะครับเราก็จะเก็บลงมาในถังเก็บน้ำใต้ดินตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่
ตรงข้างล่างเรานี่เป็นถังเก็บน้ำเหรอครับ
ใช่ครับเป็นถังคอนกรีตขนาดใหญ่ที่เก็บน้ำไว้นะครับซึ่งก่อนที่จะเก็บเนี่ยมันจะมีการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อก่อน
แต่ข้างในนี้มีน้ำจริง
มีน้ำจริงครับยังใช้งานอยู่
ระบบประปาครั้งแรกของสยามที่เริ่มดำเนินการในสมัยรัชกาลที่ 5 ต้องใช้เวลาถึง 5 ปีทีเดียว กว่าจะมาเสร็จสมบูรณ์ในสมัยของรัชกาลที่ 6 โดยรัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชดำรัสในพิธีเปิดการประปาเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2457 ว่าการใหญ่อย่างการประปามาสำเร็จลงในรัชสมัยของพระองค์เช่นนี้นับเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติยศและขอน้ำใสจงเป็นเครื่องประหารสรรพโรคร้ายที่จะเบียดเบียนประสบนิกรของพระองค์ครับ การแจกจ่ายน้ำครั้งแรกในกรุงเทพนะครับเริ่มต้นขึ้นที่บริเวณนี้นะครับสี่แยกแม้นศรีเขาบอกว่าบริเวณแม้นศรีเนี่ยสมัยก่อนมีผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่นนะครับ น้ำนะครับจะถูกสูบขึ้นไปไว้บนหอสูงอย่างที่เห็นนะครับถูกสูบขึ้นไปแล้วก็เก็บสำรองไว้ก่อนที่จะจ่ายแจกมาที่บ้านเรือนของผู้คนการที่เราต้องเก็บน้ำไว้ในที่สูงแบบนั้นนะครับก็เพื่อที่ว่าเวลาเราส่งน้ำลงมาตามบ้านเรือนของผู้คนต่างๆเนี่ยน้ำจะได้มีแรงดันที่คงที่แล้วก็มีความสม่ำเสมอครับ
ก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ ดูแล้วก็คือเห็นแม้แต่ว่ามีบันทึกว่าแม้แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย นะการประปาก็สามารถที่จะจ่ายน้ำได้โดยตลอดในขณะที่ โรงไฟฟ้าโดนบอมไปแล้ว <laughs> ก็ย่านสามเสนเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นแล้วคงจะมีการแบบ เอาท่อน้ำประปาเข้าไปสู่ที่บ้านแต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายมันก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มที่มีงบพอที่จะแบบดึงเข้าสู่บ้านเรือนตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่มีตังค์หน่อย มีเงินทองมากหน่อยแต่ว่าชาวบ้านทั่วๆไปก็จะ ไปรองน้ำได้เลย
และนี่ก็คือก๊อกน้ำสาธารณะที่ติดตั้งไว้หลายร้อยจุดในพระนคร เพื่อให้คนกรุงเทพสามารถนำน้ำสะอาดมาใช้ได้ฟรีๆ ก๊อกน้ำเหล่านี้มีชื่อเล่นๆว่าโซดาดึงครับ
เนื่องจากว่าในสมัยนั้นนะครับมีการ ผลิตโซดาขึ้นมา เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับซึ่งยังเป็นของที่หรูหราราคาแพงนะครับชาวบ้านชาวช่องเขาก็ยังไม่สามารถซื้อมาอุปโภคบริโภคได้ครับเขาก็เลยใช้น้ำประปานี่แหละ แทนน้ำโซดานี้โดยที่ตั้งชื่อเล่นๆตามการใช้งานของตัวก๊อกน้ำสาธารณะนี่ครับที่ว่าจะต้องดึงขึ้น เพื่อที่จะให้เปิดให้น้ำมันไหล ครับเลยเรียกว่าเป็นโซดาดึง
ตรงไหนครับพี่โจ
เนี่ยก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยคือก๊อกน้ำสาธารณะ
ตรงนี้เลย ใช่ ใช่เป็นก๊อกเขียว
นะฮะ
เหล็กแท่งเหล็กประมาณสูงประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็มีงวงออกมาปี๊บวางแล้วก็ดึงขึ้น
อ๋อดึงตรงหัวมันขึ้น
หัวเป็นแท่งเหล็กก้อนๆใหญ่ๆเลยดึงขึ้นแล้วไม้ค้ำ
ครับ
ก็ไม้ประมาณขนาดนี้ค้ำน้ำก็จะออก
อ๋อ ครับแล้วเอาอะไรมาลองน้ำครับ
ปี๊บมาปี๊บก็ปี๊บสี่เหลี่ยมอะ
ปี๊บ ครับ
แล้วก็ใช้ไม้ตัด
ไม้
แล้วตอกตะปูเย็ด
ครับ ครับ
แล้วตะขอเกี่ยวหาบ
ครับ
ก็มาจากตลาดยอดมั่งมาจากบางลำพูมั่งมาจากแล้วแต่มาเอากันอ่ะส่วนมากเขาจะจ้างมาหาบกัน
อ๋อ
ตรงนี้พอตรงนั้นน่ะ เขาบอกมีก๊อกน้ำก็จะ มีรถเข็นไป แล้วก็ปี๊บวางไปแล้วก็ไปตักน้ำไปรองน้ำที่นั่นนะครับบางครั้งก็ต้องคิวยาว
ไม่แย่งกันเลยครับรอคิวอ๋อ
แย่งกันเนี่ย ก็ต่อยกันทุกวันอ่ะวัยรุ่นก็ต่อยกันไอ้ที่มาเอาน้ำเนี่ยเรามีเรื่องกันเพราะสมัยก่อนที่นี่มันวัยรุ่นเยอะเอ๊ะไม่ใช่มันเหมือนนักเลงเยอะ
ตายกัน ครับ อืม อืม
พอดึกๆไม่มีคนแล้วก็ไปเปิดเล่นกัน อาบน้ำเล่นกัน ทุกแต่ก่อนนะเด็กๆอ่ะ จะแน่นกับตอนหัวค่ำอ่ะ พอดึกๆแล้วไม่มีไฟแล้วมืดตื้อแล้วถนน
นอกจากก๊อกน้ำสาธารณะแล้วก็ยังมีการตั้งอุทกทานเป็นลักษณะของน้ำพุน้ำดื่มไว้ตามสถานที่สำคัญสำคัญด้วย
ที่รูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนี่นะครับแต่เดิมน้ำที่ไหลออกมาจากปลายผมนะครับก็จะเป็นน้ำประปาที่สามารถดื่มกินได้เลยนะครับเรียกว่าอุทกทานแต่ต่อมานะครับก็ได้มีการยกเลิกอุทกทานยกเลิกน้ำประปาจากก๊อกน้ำสาธารณะเปลี่ยนไปเป็นต่อท่อประปาครับตรงเข้าไปยังบ้านเรือนของประชาชนแทนครับ
ตอนนั้นเองครับที่มีการขยายการวางท่อประปาเข้าถึงครัวเรือนต่างๆมากขึ้นในพระนครคนส่วนใหญ่จึงไม่ต้องเดินไปหาบน้ำที่อื่นอีกต่อไป
เราเริ่มมีการต่อน้ำประปาเนี่ยต่อท่อเข้าไปในบ้านเนี่ยช่วงปีไหนพอจำได้ไหมอายุเท่าไหร่ฮะ
10 กว่าขวบแล้ว
10 กว่าขวบก็น่าจะ 2,500
500 กว่าแล้ว
กว่าๆแล้ว 2,510
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
ก่อน
สมัยก่อนค่าน้ำเดือนเท่าไหร่พี่
โอ้ย ไม่ถึง2 บาทมั้ง
2 บาทเลย
กรุงเทพมหานครเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่โตเร็วมากๆ สาธารณูปโภคอย่างการประปาก็พยายามขยายตัวตาม ในปัจจุบันนอกจากคลองประปาฝั่งตะวันออกแล้ว ก็ยังมีคลองประปาอีกเส้นหนึ่งที่มาจากเขื่อนแม่กลองทางฝั่งตะวันตก และมีโรงงานถึง 4 แห่งช่วยกันผลิตน้ำสะอาดวันละกว่า 6 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
การที่เราทุกคนมีน้ำสะอาดใช้ในวันนี้นะครับเป็นเพราะการมองการไกลมาตั้งแต่100 กว่าปีที่แล้ว แต่วันนี้เองเราทุกคนอาจจะต้องมองไปข้างหน้าอีกครั้งเพื่อรับมือกับปัญหาคุณภาพน้ำที่จะกระทบกับชีวิตของเราและลูกหลานของเราอย่างแน่นอนครับ
ปัจจุบันก็ยังมีปัญหาอยู่ เราก็ยังต้องสงสัยอยู่นะ เพราะแม่น้ำเจ้าพระยากว่าจะมาถึงเราอะ ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง โรงงานอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะ หรือแม้แต่การที่แบบน้ำมันเริ่มกร่อย บางปีที่น้ำที่มันไม่พอที่จะดันเข้ามา พอน้ำกร่อยขึ้นไปเนี่ยมันทำให้ระบบประปาเนี่ยบางปีถึงกับขั้นที่บอกว่า ให้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยให้ระมัดระวังให้ซื้อน้ำรับประทาน
ถ้าเกิดว่าแหล่งน้ำของเรานะครับมีคุณภาพเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ คุณภาพน้ำที่เราผลิตได้เนี่ยก็ยิ่งแย่ลงไป แล้วก็ต้องมีการใส่สารเคมีที่มากขึ้นนะครับ การทรีตที่มากขึ้นใช้พลังงานมากขึ้น
มันเป็นอะไรที่เป็นภาวะซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันมั่นคงต่อชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเมืองหรือเปล่า ตรงนี้เราก็เป็นเรื่องของคนในยุคปัจจุบันและยุคในอนาคตที่จะต้องคิดแล้วก็ระแวดระวังสิ่งเหล่านี้ ปี 54 ใช่ไหมคะที่น้ำท่วมใหญ่ น้ำท่วมใหญ่เราเห็นน้ำเต็มไปหมดเลยน้ำมันล้อมรอบบ้านเราแต่เรากินน้ำไม่ได้ ขาดแคลนน้ำแบบ มันอยู่ในภาวะที่เราแย่งน้ำกันในห้างอะ ที่แบบแย่งกันกระจายเลย
รวมเป็นเรื่องราว
ก็เป็นเรื่องอะไรที่ทำให้เราต้องตระหนักแล้วว่าไอ้น้ำสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะอะไรเพราะว่ากรุงเทพเป็นมหานคร นะคะมันต้องมีระบบประปาเนี่ยรองรับ เพราะน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นปัจจัยสำคัญของการมีชีวิตอยู่
เก็บเรื่องราว และผู้คน ก็มีเรา ถึงมีเรา พรุ่งนี้ จะก้าวไป ด้วยกาลเวลา เมืองของเรา
วันนี้ จากเรา สู่เรา